เอามาให้ทำไม พี่ไม่ได้ร้องไห้สักหน่อย
ก็หนูเห็นพี่ก้มหน้าอยู่อะ
ไม่ได้เป็นไร แล้ว นี่ทำไมยังไม่กลับบ้านอ่ะ
หนูรอเพื่อนอยู่แต่ว่า มันกลับไปแล้ว แล้วพี่ละลินกลับยังไงอะให้หนูไปส่งไหม
ไม่ต้องหรอก พี่กลับเองได้ เดี๋ยวไปส่งพี่แล้วก็ต้องกลับมาคนเดียวอีก
งั้นไม่ไปส่งแต่ไปเป็นเพื่อนได้ไหมอะนะ